ปัญหาที่เจอในจอ Android แล้วก็วิธีการแก้ไขของที่ร้าน Sound Speed Korat นะฮะ อย่างแรกนะครับการเชื่อมต่อไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น Hotspot หรือว่า Bluetooth อย่างเรื่องตัว Hotspot เนี่ยในโทรศัพท์ iPhone เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการที่โทรศัพท์ลูกค้าเนี่ยมีการไปอัพเวอร์ชันมาอัพเสร็จปุ๊บเนี่ยมาเชื่อมกับตัวจอไม่ได้ ถ้าเป็นแบบเนี้ยผมแนะนำให้ลองลบประวัติการเชื่อมต่อเนาะแล้วก็เปลี่ยนตัวชื่อ Hotspot ของเราอะครับไม่ให้มันเป็นชื่อเดิม ตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับในการเชื่อมต่อสำหรับการเข้าไปเช็คอีกวิธีหนึ่งก็จะเข้าไปเช็คว่าตัวจอ Android อัปเดตเป็นปัจจุบันหรือยังเราก็เข้าไปดูอย่างตัวเนี้ยเขาบอกว่า Android เนี่ยเป็นเวอร์ชันสิบสาม แล้วนะครับ หลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาจะบอกปีเลย อย่างอันเนี้ยบอก สองพันยี่สิบห้า เนาะมันอัปเดตอยู่แล้ว ถ้ามันเก่าเนี่ยมันจะขึ้นปีเลย แต่ทีนี้มันก็ต้องติดต่อทางแบรนด์จอเนี่ยว่ามีเฟิร์มแวร์ใหม่มาอัปเดตตรงนี้ไหมให้มันใช้งานได้ลื่นไหล เพราะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดปัญหาเนี่ยเบื้องต้นถ้าเราทำได้เองเนี่ยแล้วก็เช็คประมาณนี้นะครับถ้ามันไม่ได้หนักจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นกับไฟไม่เข้าหรือเครื่องช็อตเราก็ไม่ต้องมาถอดมารื้ออีกอันนึงพวกแอปพวกอะไรที่มันเปิดค้างๆอยู่เนี่ยนะฮะผมก็แนะนำเคลียร์ออกอย่างนี้ หรือถ้ามันไม่หายเนาะแนะนำรีเซ็ตสำหรับจอ Android เนี่ยเราปัดลงมามันมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้ เครื่องก็จะ reboot ตัวเองก็จะล้างระบบใหม่ ก็จะกลับมาใช้งานได้ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นหลักๆ ก็จะประมาณนี้ ผมแนะนำว่าแบรนด์นั้นๆน่ะที่เราใช้เนี่ยควรจะมีทีมพวกนี้คอย support เราก่อนจะซื้อก่อนจะตัดสินใจติดตั้งเนี่ยก็ต้องถามกันก่อนว่าพอถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยแก้ปัญหาให้ได้ไหมแต่ถ้าเป็นที่ Sound Speed แก้ปัญหาได้แน่นอนที่ Sound Speed เนี่ยเราแนะนำแบรนด์ที่สามารถดูแลตอบคำถามตอบโจทย์ลูกค้าได้อยู่แล้ว